ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี้เราจะเคี่ยวข้าวและทุบหม้อข้าว
กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องตำบลชากไทยวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องตำบลชากไทยออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเลือกนายกเทศมนตรีตำบลชากไทยและสมาชิกสภาเทศบาลตำบลชากไทยกับทีมงานเปลี่ยนชากไทยกล้าคิดกล้าทำกล้าเปลี่ยน
กว่าจะมีคนที่ดีๆสักคน ยอมอุทิศตนเพื่อคนส่วนใหญ่ กว่าจะเจอคนที่เราเห็น
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โปรดเลือกนายพิพัฒน์อินทรเจริญอดีตผู้ใหญ่กันเป็นนายกเทศมนตรีตำบลชากไทยเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สอง
คนจนจนก็คนทั่วไป
และโปรดเลือกสทสมาชิกสภาเทศบาลเบอร์เจ็ดนายประกอบอิมสอนเบอร์แปดนางสาวน้ำค้างธรรมสงฆ์เบอร์เก้านายสุธีผลพูนเบอร์สิบนางสาวนานารีโพธิปัทมะเบอร์สิบเอ็ดนางสาวอมรรัตน์สุขโขเบอร์สิบสองนายวิชัยสายแก้วแบบยกทีมกับทีมงานเปลี่ยนชาติไทยกล้าคิดกล้าทำกล้าเปลี่ยน